มาค่ะพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันเนาะจ้ะเนาะ ได้น้ำพริกปลาผัดจ้า เพิ่งผัดเสร็จมื้อนี้ละจ้า เมื่อกี้สักครู่อะค่ะ กินข้าวกันยังเนาะ ผักแค่ต้มจ้ะ เมนูนี้สำหรับคนรักสุขภาพจ้ะ แข็งคอ น้ำส้มผสมคอลลาเจน ไข่ต้มนะจ๊ะเนาะ กินมื้อละฟองสองฟอง ลดน้ำหนักได้อย่างดี จากแต่ก่อนน้ำหนัก เกือบแปดสิบกิโล ตอนนี้พยายามควบคุมน้ำหนักนะจ๊ะเนาะ เหลืออยู่ เจ็ดสิบสอง ลดมื้อละน้อยมื้อละน้อยเนาะค่ะเนาะ มาเด้อกินข้าวกินน้ำนำกันยามเที่ยง เพิ่งพักจากออเดอร์เมื่อกี้ ขายออนไลน์อยู่บ้านจ้า ตอนนี้ก็เฮ็ดกับข้าวกินยามเที่ยงเนาะค่ะเนาะ พักยกสักหน่อยก่อนค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ ผู้ใดยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงมามา แซ่บหลาย แซ่บหลายกับปลาป่นนี่แหละจ้ะ แซ่บ ขายออนไลน์อยู่บ้าน จะเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงแลงเด้อจ้ะ ผู้ใดสนใจ ทักได้เด้อจ้า ออเดอร์อยู่ใน ไลน์ แมน ชิปปี้ เอ้ย ช้อปปี้ หรือชิปปี้ แล้วก็แกร็บจ้ะ เปิดสามแอปพร้อมกันเลยจ้า เฮ็ดผู้เดียว เน้นขายกะเพราเป็นหลักจ้ะ จะได้บ่วุ่น ฟ้าวกินเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวออเดอร์มา ต้องทำเวลาค่ะ งานหลักจ็อบเสริม อันนี้บ่เสริมแล้วค่ะ เป็นอาชีพหลักแล้วค่ะ ลูกค้าขาประจำหลายอยู่ค่ะ อีกช่องหนึ่ง ก็จะขายออนไลน์เนาะจ้ะเนาะ ออนไลน์ที่ว่าเป็นแบบสินค้าแพ็คส่งนะคะเนาะ ค่ะ ติดตามกันได้เนาะในช่องพิติกค่ะ ค่ะ เชฟแตนก็ขอทักทายเพื่อนๆแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ